นี่บ่มีแนวกินนี่กินข้าวจ้ำแจ่ว อันนี้ กินข้าวจ้ำแจ่วแล้วล่ะโอ้ยโพดเลย เอาไปไตอีต้นอีกดอก
ปลาแซลมอนเบิดแล้วมั้ง
ฮะ
ปลาแซลมอนเบิดแล้วมั้ง
เห็นบ่
ไปหมด
มาดูทางนี้ก็กินยัง
สมพักสมพัก
มาดู สมพักบ่เนี่ย อันนี้ได้จ้ะยัง
กินกระเซียว
มีไก่ชะโนโอ้ยโพดดอก
โอ้ปลาเสบียงกินง่าย
บ่ได้ตัวลูกพี่ว่ากินนั่นจ้ำแจ่วแล้วล่ะโพดโพด ญาติญาติลูกพี่กินนำ
ทีมงานใจแจ้งไม่นอน
<laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยขึ้นเครื่องมาเลย เกียมใบเซทมัว เกียมใบเซทมัว เมื่อคืนนี่บ่ได้นอนสอดแจก ทีมงานเราครับ อ่ะว่า อันนั้น สำหรับงานเซโนจบสิ้นเนาะ แล้วก็ จบเอ่อจบไปด้วยดีแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจนำมาตรฐานที่ อ่ามา สนับสนุนทีมงานเราเนาะ อันนี้เกียมเกียมแล้วเกียมแล้วสิไปเซทมัวบัดนี้เนาะ อ่ะขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮง โชคมันร่ำรวยร่ำรวย